สีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นสีอัตลักษณ์ผ้าทอตีนจกบ้านหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัยค่ะ ถ้าคุณมาในงานพิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชช้างแห่นาค งานลอยกระทง หรืองานอะไรก็ตามที่เทศบาลจัดนะคะ เทศบาลบ้านหาดเสี้ยวจัดคุณจะเห็นผ้าซิ่นสีนี้ค่ะ ผืนนี้นะคะ หัวแดงนะคะ ต่อซิ่นด้วยการด้นมือเรียกดุลายแอลมดแดงค่ะ แล้วก็มีการจกลายเครือวันหรือลายหมาวันเป็นภาษาไทยพวนนั่นเองนะคะ สียืนนะคะ เป็นสีเขียวปีกแมลงทับ แล้วก็ยกด้วย จกนะคะ ด้วยสีทองค่ะ ลายเครือวันอย่างที่คุณดินแจ้งไปเมื่อสักครู่ค่ะ ความสดใสไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ ในตัวเชิงค่ะ เชิงนี้เรียกลายมน16ค่ะ เป็น1ใน9ลายโบราณของบ้านหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัยค่ะ มีการเล่นสีเขียวปีกแมลงทับเป็นองค์ประกอบทำให้ผ้าค่ะ ที่มีความตัดกันดูเข้ากันสวยงามและลงตัว งานนี้นะคะทอนแน่นแล้วก็ฝีมือดีมากที่สุด หากคุณ ได้รับไปค่ะ แล้วคุณจะหลงรักซิ่นผืนนี้นะคะ เย็บถุงบุผ้ากาวให้คุณแล้วเรียบร้อยค่ะ การันตีว่าเนื้อผ้าดีสีไม่ตกนุ่งสวยยาวนานนับ 20 ปี สีและลายไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ คุณผู้ชม แบบนี้เลยค่ะ นี่คือภาพรวมของซิ่นตีนจกผืนนี้ค่ะ เป็นไหมแกมฝ้ายค่ะ คุณผู้ชม ราคานะคะ 12,500 บาทค่ะ